เรามาฟังเสียงกัดกันคือผม ฟังเสียงจากในกล้องผมว่าน่าจะได้ยินชัดเจนนะครับ
อีกทีอีกที
นี่มีเจ้าของนะใช่ว่าเรามากินแบบไม่มีเจ้าของนะครับ ก็บอกที่ว่านี่คือของเราใช่ไหม
แล้วเจ้าของมันเป็นใครอะ
แม่มึงเลยก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยกับสองช่องทางนี้เลยและเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็อยู่ใน อย่างอย่างที่ว่าเนี่ยเพื่อนๆตอนนี้คลิปเรามาถึงทางตันแล้วใช่ไหมแต่จริงๆเราไม่ได้ถึงทางตันไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์ว่ามึงไม่มีคลิปทำแล้วเหรอเอารถมาพังใช่ไหมวันนี้เราก็พามาคลิปกินบ้างนะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างใช่ไหมเพื่อนๆบอกว่าคอนเทนต์รถเนี่ยเราตันใช่ไหมงั้นเราเปลี่ยนครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เรามากินสับปะรดจากสวนเลยนะครับเรียกได้ว่าบาดแผลเอ้ยไม่ใช่บาดขากันหมดแล้วนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้กินสดๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามาถึงต้นเลยนะครับเนี่ยจะเป็นลูกอันนี้สุกใช่ไหม
ลูกเท่าใครอะ
อันนี้เขาเรียกว่าสุกใช่ไหมถ้าเท่าไข่ก็โอ้โหมันเหมือนคนบางคนเลยนะ
วันนี้วันนี้ศุกร์ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็น่าจะเสาร์แล้วแหละ
ใช่ครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์พอดีนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้ก็คือวันเสาร์นั่นเองนะครับ
นี่นี่นะครับนี่ มามามาดูมาดูมาดู
บาดแข้งบาดขา อ่ะ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินของหวานๆหรือเปล่าเรียกได้ว่าเราเข้าสดๆถึงชาวไร่ชาวสวนเลยเขาบอกว่าอะไรนะสับปะรดแหกตา
จ๋า
ฉีกตา โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสับปะรดฉีกตาเขาบอกว่าเป็นสับปะรดของคนเพชร ใช่ไหมวะ
ใช่
อ่าเป็นสับปะรดที่แบบว่าที่นี่คือเขาฮิตแต่อยู่พังงามันก็เป็นสับปะรดปกติไงที่เขากินแต่อันนี้สับปะรดแหกตาเอ้ย ฉีกตาอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปอกสดๆแล้วสีมันจะน่ากินหรือเปล่านะครับ อ่ะลูกไหนตกลงลูกไหน
ลูกไหนก็ได้ลูกนี้ก็ได้
เออเอาลูกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปอกกินสดๆเลย
สรุปอะไรลูกไหน
เอาลูกไหนอะ เอาลูกนี้ก็ได้อะ
ถ้าละลูกนี้ก็เดี๋ยว จะเตรียมสถานที่ก่อน
ลูกไหนหวานกว่ากันนะ
หวานเหมือนกันแล้วมันไล่เดียวกันเฮ้ย
เอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่ามันจะหวานถึงเนื้อถึงใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับจริงๆเรากินแล้วนะตอนนั้นมันเป็นลูกสีเขียวนะนี่มันจะแหกตาหรือฉีกตาเนี่ย
นี่
มันดูยังไงว่าฉีกตา
จ๋า แบบนี้แหละมันเป็นแบบนี้แหละ
เออมันเป็นอะไรงั้นบอกเลยจบ
เฮ้ยนี่ อันนี้ อ๋ออันนี้สับปะรดนี่อันนี้ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดมาให้ดูแป๊บนึง
เออ
ถือก่อน ทำไมมาติดก่อนก็ได้
อ่าโอเคครับอันนี้ก็คือสับปะรดฉีกตาอันเนี้ย
อันนี้ธรรมดา
หรือว่าฉีกตามันดูยังไงเนี่ยมันดูจากตานะ
ใช่
เออ
ลองดมดิลองดมลองดมกินของฉีกตาดิ
อืม
แล้วลองแล้วลองดมกินสับปะรดบ้าน หอมฝ่าไหม
อันนี้จะหอม
อันนี้ก็หอม
ไม่รู้เดี๋ยวนี้อาจอาจจะสุกเกินไปมั้ง
ลองดมดิ
อืมแต่อันนี้จืดๆแต่อันนี้จะได้กินเพราะอันนี้น่าจะสุกอ่ะ
อ่า อ่า สับปะรดอ่าไอเนี้ย
ปอกดูที่อันไหนหวานกว่ากันดีกว่า
ฮะ
อันไหนหวานกว่ากัน
มันสุกแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันก็กินได้แหละ
อ่ะจัดไป
มันเน่าด้วยนะมันน่าจะกินได้ครึ่งลูก
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองปอกดูว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะครับ
นี่เอาคนน้อยลบไป
ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็คือจะแกะแล้วนะ จะเป็นบ้องแบบนี้เลยนะครับ
เอาลบไปดิ
อ่า
โอ้
จะจะเชือดขาแล้วอ่ะ
มีดก็มีอัน
อ่ะ
โอ้ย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 เฮียเข้าตาวะ
แมงเข้าตาไง
ความรัก
อืมไม่มีสาวๆเลยจะมีความรักได้ยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่
อันนี้ธรรมดา
อันนี้ฉีกตา
ฉีกตานะ
อ่ะฉีกตา
วันนี้เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมนะนั่นก็คือเว็บ เอส ห้าห้า FIFA Game นะผมบอกเลยนะว่าเว็บนี้เนี่ยเกมให้เพื่อนๆเลือกมากกว่า หนึ่งพัน เกมนะครับใครสายเกมใครคอเกมผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับและเว็บนี้เขามีบริการฝากถอนผ่านบัญชีธนาคารและ True Money Wallet ด้วยนะครับใครไม่มีบัญชีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้สบายๆเลยนะครับผมนะใครบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษนะครับรับโบนัสเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ห้าสิบ คนแรกนะครับและถ้าเกิดใครไปไม่ทันนะครับก็มีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดไปได้นะครับผมที่ เอส ห้าห้า FIFA Game ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับใครหลับตาอยู่ก็เปิดตาซะนะครับ
นี่ เออเราลืมบอกวิธีว่าที่เขาเรียกสับปะรดฉีกตามันมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูอีกลูกนะว่ามัน มันเป็นเพราะอะไรที่เขาถึงเรียกสับปะรดฉีกตา
เรียกได้ว่ามันมันมันมีเฉพาะแถวนี้ใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็น ใช่มันจะมีเฉพาะ แถวนี้แหละ แถวนู้นก็มี แถว
มันยังหลายแถวอยู่นะรู้สึกอะ
อืมแถวนู้นละ
หวาน ดูเนื้อดิ นี่ตรงนี้ผมไม่ได้ปอกกินกันเลย อืม
เป็นไง
อันนี้หวาน ฟังอยู่แล้ว ได้ยินไหมไม่รู้ พอดีว่าไม่เราก็ซื้อมาเพลงนะ
ล่ะ
อร่อยไหม กูดเลยนะ
อืม หวานหวานเปรี้ยวนิดหน่อย
คือลูกมันเล็กนะแต่ว่าลูกลูกใหญ่พ่อเขาตัดไปหมดแล้ว นี่
อันนี้เรามากินสดๆจากสวนเนี่ย
อ้าว
มากินยั่วเลยคือคลิปนี้ใครดูดึกๆก็ตามสภาพนะแต่คลิปลงสิบโมงเช้าทุกวันนะครับ
ขับรถเพื่ออะไรวะ
นี่คือไม่มีอะไรทำอะ กินสับปะรดเพื่อบำรุงนะครับบำรุงร่างกายตัวเองเฮ้ยเอามีดมาก่อนดู
คือคืนนี้ต้องจัดหนักไงคืนนี้ต้องจัดหนักไง
นี่ สาเหตุที่เขาเรียกสับปะรดฉีกตาดูนะแต่อันนี้มันลูกเล็กไปหน่อย นี่ ก็
อันนี้เนื้อจะนิ่ม
ฝาน ฝานแบบนี้นะ รู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกฉีกตา
ทำไม
ดู นี่
อ๋อฉีกเป็นตา
เออใช่ แต่อันนี้ลูกมันเล็กนะมันก็แบบไม่ได้เนื้อมันก็ได้แค่นี้
ฟังเสียงนะแต่
อืม โอเค
ไม่ตัวนี้จะได้ยินชัดกว่าตัวนี้จะต่ำไปนิดนึง ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ยินเสียงนะในกล้องผมไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
อุ้ย
คือสงสารตากล้องนะ
<laughs>
กินเลยว่าโอ้โห ผมบอกเลยหวานมาก
ดูตัวหลังดิดูตัวหลังดิตัวหลังมา ปอกจนเนื้อจะหมดอยู่แล้ว
บอกแล้วว่านี่คือกินสดๆจากสวนเลยนะ
นี่ก็สับปะรดธรรมดา
อ่ะเราลองปอกดูว่ามันต่างกันนะอันนี้เนี่ยจะหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดๆ
คือเนื้อเนื้อมันจะเป็นคนละเนื้อกันนะอันนี้คือเนื้อมันจะแบบ มันจะหวานกรอบนะ
อืม
แต่อันเนี้ยเนื้อมัน
แต่ลูกนี้มันสุกไงมันเลยนิ่ม ลูกเขียวๆบอกที่ว่า
มา
ที่ว่าแข็งอ่ะ
เร็วสิ
อืม
เป็นไง คือคือ แกนมันอะแกนกลางมันจะกรอบมากแล้วก็อร่อยที่สุด
แกนกลางมันกรอบใช่ไหม อ่ะงั้น งั้นเรามาฟังเสียงแกนกลางไง อันนี้มันสุกนะ
ดูดนะดูด
<laughs>
สับปะรดก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
บอกเลยว่าเอานี้ไม่กรอบเพราะว่า
มันสุก
มันสุก
มันมันเหลืองแล้วอะ
ต้องเขียวๆนะ
นี่เรามาดูเนื้อสับปะรดธรรมดากัน คือเนื้อสับปะรดธรรมดามันจะแบบมันจะ มันจะเหมือนแบบ
ทำไมมันเร็วๆวะ
ใช่มันจะแบบแข็งแข็งมันจะแข็งฟา อันนี้ก็คือมันจะฉีกไม่ได้นะเห็นไหม
เออเออ
มันจะแข็งนะแต่ว่าอันนี้มันก็จะฉีกออกเลย
แต่เดี๋ยวดิลูก
นี่
ลูกส้มกับลูกลูกนั้นมันต่างกันหรือเปล่า
เห็นไหม อันนี้มันก็จะฉีกออกเลยเหมือนกันสีเขียวก็เหมือนกัน แต่อันนี้มันจะฉีกออกไม่ได้
เข้าปาก
เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวให้อาโคยน้อยลองชิมดู
สรุปแล้วฉีกตาก็ แบบนี้เลยเรียกตรงๆเลย
ใช่เพราะว่ามันแกะตาได้ไง
อืมสรุปแล้วคือตรงๆเลยนะไม่ต้องงอมค้อม
แล้วก็ราคามันก็แตกต่างกัน
ลูกนี้กี่บาทอะ โลนึงอะโลนึง
อันนี้อ่าสับปะรดธรรมดามันจะอ่าเข้าเข้าโรงงาน
อืม
ก็คือเข้าโรงงานก็คือเขาจะสับ สับจุกออกแล้วก็สับนี้ออกให้เหลือแต่ลูกกลมๆ
อืม โลนึงกี่บาทอะมันต้องวัดแบบนี้ดีกว่า
ประมาณตอนนี้เจ็ดบาทแปดบาทมั้งในโรงงาน
อ่าแล้วฉีกตา
ชีตาก็ถ้าในไร่ก็ตอนนี้ซื้ออยู่ลูกเล็กประมาณสิบ
อย่าอย่าบอกในไร่เราต้องพูดราคานอกเลย
สิบ ถ้าราคานอกก็ โลละหกสิบบาท ห้าสิบบาท
คือที่ว่าโลละห้าสิบบาทแต่นี้ปกติรับ
ใช่
คือเพิ่มมาสิบเท่าอะ
ใช่เพราะว่ามันแต่ว่าสับปะรดฉีกตานี่โรงงานเขาจะไม่รับนะเพราะว่ามัน
แพงเกินไป
เอาไปมันไม่มันเอาไปทำแบบพวก
อ๋อมันแปรรูปไม่ได้
สับปะรดกระป๋องไม่ได้ไง
อืมอืมอืมโอเคงั้นเราปอกชิมลูกนี้กัน
อ่านี่สับปะรดโรงงานนะครับ
มันจะเป็นเนื้อแบบว่าไม่ค่อยน่ากินนะ
แต่มันอาจจะหวานนะ เป็นไงรสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อืม แต่อันนี้อร่อยกว่า เพราะเราชอบเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวจังเลย
ลองกินกันกลาง กลาง
ฟังเสียง
อุ้ยยัดแค่ คือเราก็ปอกให้มัน กินแล้วเราอยากกินบ้างไง
อืม ค่อนข้างที่จะเละนะ
อืม แต่เนื้อมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าว่าเป็นสับปะรดฉีกตาลูกเขียวๆมันจะกรอบมาก อันนี้มันแดงแล้วไง ซึ่งเขียวๆเราก็ ตัดไปหมดแล้วอืม
คายมาแล้ว
ตัดไปหมดแล้ว
ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้
อันนี้มันก็เป็นที่เหลือ
บอกเลยว่าฉีกฉีกตาอร่อยกว่า
คืออยู่ที่บ้านก็อุ้ย คือไม่มีที่อะไรแดกแล้วอะก็มาแดกสับปะรดในไร่ตัวเอง
<laughs> ท่านนั้นว่านี่มีเจ้าของนะไม่ใช่ว่าเรามากินแบบไม่มีเจ้าของนะครับ ก็บอกที่ว่านี่คือของเราใช่ไหม
แล้วเจ้าของมันเป็นใครอะ
แม่มึงเลย
เจ้าของมันเป็นใคร
ใคร
นั่งแดกสับปะรดอยู่นี่เปล่า
<laughs> นะครับผมนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าสับปะรดฉีกตาเป็นของแรเทมของคนแถวๆนี้ใช่ไหม
ก็คนแถวๆนี้เขาจะไม่กินกันนะ ส่วนมาก ส่วนมากที่เขาขายก็เขาก็จะซื้อไปเป็นของฝาก หรือว่า เอาไปกินอะไรแบบเนี้ยหรือแบบ
เออไป
ที่แล้วแล้วก็ที่ขายจะมีตั้งแต่
ส่งต่างจังหวัด
จังหวัดประจวบ ก็คือตั้งแต่ประจวบขึ้นมา
อืม
จนสุดจนสุด
จนถึงเพชร
อืมยังไม่ถึงเพชร เกือบถึงเพชรอะเกือบข้ามจังหวัดเพชร
อืมแต่เดี๋ยวหัวหินก่อนก่อนชาม
ก็คือก็คือเอาง่ายๆก็คือ จะมีแค่จังหวัดประจวบอย่างเดียว
อืม ส่วนส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่งออก อ่ะ
ส่งส่งออกก็มีส่งออก ส่งออกไปเมืองจีนแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันก็ ยากอะนะ
ตามนั้นแหละ
ใช่
อ่ะประมาณนี้แล้วกันใครอยากกินสับปะรดแหกตา
ฉีกตา
ก็เออฉีกตาแหละก็
อุ้ย
เกือบโดนมีดฟันไปอะครับโอ้โห
<laughs> ต้องวางวาง
โอเคนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ใครชอบแล้วก็ลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยครับเพราะเราบอกเลยว่าคลิปเราไม่ได้ตันนะ ตันไหม
ไม่รู้ว่ะ
ตันนะ
ตันเหรอ
ตันนะ แต่
ตันหรือว่ามันไม่มีอะไรทำ
แต่อย่างน้อยเราก็มีหลายซอยนะที่มันไม่ตันนะ
<laughs>
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรทำนะใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูนะครับแล้วเจอกันใหม่
เฮ้ย เดี๋ยวไปดูลูกเขียวก่อนดิฟ้า
เออไปไปดูลูกเขียวกันว่าเนื้อจะเป็นยังไง
เออ
ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูลูกเขียวกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ก็สาเหตุที่เราใช้มีดอันนี้ตัดก็คือมันเป็นมีดที่ว่าเอาไว้ตัดสับปะรดโดยเฉพาะ ถ้าเราอ่ะสมมุติใช้มีดมีดสั้นตัดใช่ไหม
เออ อ่ะเป่าลูกเขียวเลยอ่ะ
เราเราก็ตัดแบบนี้ มันก็จะที่มือเรา
อืม
เราก็ นี่เลยครับ นี่
คือฟันรวดเดียวเลย
ใช่
อ่ะไปเราไปปอกกินข้างนอกกันดีกว่าลูกนี้ว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะ
มีอีกลูกหนึ่งก็คือ เขียวอีกแบบหนึ่ง
กึ่งกึ่งนะ
นี่ อุ้ย ที่มือ
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไป
ไปปอกกินกัน
ไปกินข้างหน้า
โอเคนะครับอ่านี่ก็เป็นลูกสีเขียวนะบางคนนึกว่ามันกินไม่ได้นะก็มันมันกินได้นะอร่อยกว่าลูกสีแดงอีกเพราะว่าเนื้อมันจะกรอบมาก
อ่ะเราปอกดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ
อ่าคนน้อยเคยแดกเปล่า ลืมบอกไปนะว่าลูกเขียวมันก็แหกได้เหมือนกันนะ นี่ไง
ก็มันก็แหกตาเลยนะ อ่ะเราลองชิมแบบที่เขาดึงมาทีละอันนะ ตอนนี้จะอร่อยมาก
อร่อยมากไหม
แต่ว่ามันค่อนข้างจะแสบนะ
ก็เราก็กินดีๆเถอะคือแบบปอกกินเถอะนะ คือเราไม่ได้มาขโมยนะ
บอกไปสิว่าแม่เรารวยขนาดไหน
คือเราไม่ได้มาขโมยนะครับแต่เรามาลักเขากินนะ นี่เป็นวิธีปอก ปั๊บ
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าว ก็เพื่อใครไม่รู้ไงนี่ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็
เวลาปอกขายนะ
ไม่เวลาปอกกินนี่แหละแล้วก็ ปั๊บแล้วก็ นี่มันก็
โอ้คือโคตรเท่อะ จริงๆนะโคตรเท่อะครับ พออยู่ในทรงแบบนี้นะ
แล้วก็อ้าว
นี่นะอ่ะ เรามาฟังเสียงกัดกันคือผมบอกเลยว่าตัดมาแบบนี้อยู่ในโคตรเท่อะอ่ะ
สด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 เลยเนี่ยสดสดเลย
ลอง ฟังฟังฟังเสียงไมค์ขึ้นไปดิอย่าเสียงไมค์ขึ้นไปดิอ่ะ
อืม
อืมฟังเสียงจากในกล้องผมว่าน่าจะได้ยินชัดเจนนะครับ
อีกทีอีกที
เพื่อนๆคิดว่าไงครับคนดูกลางคืนก็แล้วแต่นะ ไม่รู้ว่ายอดคลิปนี้วิวจะเยอะหรือเปล่ามาฟังเสียง
<laughs> เป็นไง
อันนี้จะเปรี้ยว อร่อยกว่าลูกที่เป็นสีส้ม
เพราะว่ามันคือเนื้อมันกรอบฝ่านะ
อืม
แต่ถ้าว่า
อะไรนะ แกนกลางนี้ใช่ไหม
ใช่แกนจะ
แกนกลางนี้ถ้าเป็นสีเขียวจะเคี้ยวได้
สุดสุดยอดมากเนาะ เป็นไง เป็นไง อืม
ฟังเสียงเอานะครับ โหดโหด
สุดยอดอ่ะ
บอกเลยว่าสีเขียวจะอร่อยกว่าสีส้ม อืมส่งงานตากล้องครับพอแล้วไป
อืม
ไปพอแล้วคลิปนี้ก็
สาวสาว สาวสาวๆคนไหนอยากกินสับปะรดฟรี add เฟซมา
อ่ะแค่นี้เลย
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm